ธรรมะสวัสดีค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ มารู้ลมนะคะ มารับรู้ลมหายใจเข้าออกเสมอเสมอ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ศีลสมาธิปัญญานะคะ อยู่ตรงลมหายใจของเรานะ ไม่ต้องไปหาด้วยวิธีอื่นนะคะ ลมหายใจนี่แหละค่ะ เป็นชีวิตนะคะ ลมหายใจคือชีวิตนะ ถ้าไม่มีลมหายใจจบข่าวเลย ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นนะคะ เพราะลมหายใจคือชีวิต นะก็มีเพื่อนๆนะคะ ทางบ้านนะโทรมาถามว่า เวลาปฏิบัติเนี่ยมันบีบคั้นมากเลย ปฏิบัติอานาปานสติเนี่ย มันบีบคั้นมาก มันเจ็บปวดรวดร้าวลึกเข้าไปในหัวอกหัวใจ ทนไม่ไหวก็ถอนออกมาเลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ทำให้เราขาดช่วงนะ เวลาเราเจ็บปวดอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นปวดกายปวดใจนะคะ ปวดกายหรือขันธ์ที่หนึ่งนี่แหละ เจ็บปวดมากมาย นะคะ บางคนที่ถอยออกมาเลยเขาบอกว่ากลัวตาย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ตายทุกตัวนี้แหละมันจะทดสอบว่า เราจะทนได้ไหม เราจะทนได้ไหม เราจะข้ามได้ไหม พระพุทธองค์บอกว่าข้ามเวทนาเนี่ย นี่แหละ ข้ามเวทนา ถ้าเราข้ามได้ครั้งหนึ่งนะ ครั้งต่อไปนี่ไม่ยากเลย นะคะ ครั้งต่อไปนี่เรื่องเล็กเลยนะคะ ถ้าเราข้ามได้ครั้งแรก เราเริ่มปฏิบัติเนี่ย เราจัดสถานที่ให้พร้อมเลยในห้องพระในห้องนอนที่เป็นส่วนตัว ปิดโทรศัพท์อะไรทุกอย่าง ปิดประตูบ้านถ้าอยู่คนเดียว ถ้าอยู่กับคนอื่นบอกเลยห้ามรบกวน1 ชั่วโมง ตั้งไว้เลย แล้วเราก็ตั้งใจปฏิบัติเลยเริ่มที่อานาปานสตินะคะ รวบรวมจิตใจให้เข้มแข็ง อยู่กับลมหายใจอยู่ตลอดเวลาดูซิมันอะไรจะเกิดขึ้น อะไรที่เจ็บปวดรวดร้าว นะอะไรที่มันบีบคั้น ลองเฉยๆอยู่กับมัน อุเบกขา ภาษาธรรมก็เรียกอุเบกขาเนี่ยภาษาทางบ้านธรรมดาก็เขาเรียกว่าเฉยๆเนี่ย อันนี้แหละถ้าเราข้ามมันได้ครั้งแรกนี่นะครั้งต่อไปในเรื่องง่ายมากเลยนะคะ เราจะมีกำลังใจมากนะคะ ถ้าหากข้ามครั้งแรกนะคะ นะ อันนี้คือเทคนิคนะคะ เทคนิคเราอย่าแพ้นะ เราอย่ากลัวตาย อย่าไปกลัวตาย บางคนบอกว่ากลัวตายถอยออกมาเลย อันนั้นมันจะขาดช่วงทันทีเลยนะคะ เหมือนไก่ฟักไข่นะคะ ถ้าฟักอยู่สักพักกระโดดลงมาหากินก็ฟักไข่สักพักกระโดดลงมาหากิน รับรองเลยไข่โคมทันทีเลย ไม่เป็นลูกนะคะ ไม่มีลูกออกมานะคะ กลายเป็นไข่โคมไข่ฝ่อไข่เน่าไปเลย เช่นเดียวกันนะคะ เราเริ่มปฏิบัติเนี่ย เราจะต้องทำให้ต่อเนื่อง ตายก็ยอมตายกับมัน ยอมแลกชีวิต เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เขาจะยอมเราต่อเมื่อเรายอมเขา ยอมในที่นี้คือยอมเวทนา ข้ามเวทนาให้ได้ มันจะเจ็บปวดรวดร้าวทางกายหรือทางจิต บีบคั้นยังไง เรายอมกับมัน อุเบกขา วางเฉยกับมันนะคะ บางคนเนี่ยข้ามไม่ได้ตรงนี้แหละค่ะ พอเราถอยมาแล้วก็ครั้งต่อไปก็อยากถอยอีกครั้งต่อไปก็อยากถอย มันก็ทำให้เราข้ามไม่ได้นะคะ เรียกว่าข้ามเวทนาไม่ได้ ตรงนี้แหละค่ะ ทุกอย่างจบลงที่เวทนานะคะ นะทุกอย่างจบลงที่เวทนา ไม่ว่าทางกายหรือทางจิตขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ย เมื่อมันเกิดสภาวะหรือเวทนาขึ้นมาเนี่ย ถ้าทุกเวทนาเนี่ยมันจะข้ามยาก เราต้องทำอยู่กับลมให้ได้ สูดลมยาวๆลึกๆ แล้วก็ปล่อยออกมา สูดลมเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วปล่อยออกมา ลมนี่มันจะเป็นยาชานะคะ ยาชา มันจะทำให้เราตึงอยู่นะคะ ทำให้เวทนานั้นอ่อนกำลังลงได้นะคะ ทีนี้ทางบ้านเขาก็ถามนะคะ มีคำถามว่า แม่ชีเนี่ย ปฏิบัติสายไหนนะ อันนี้แม่ชีบอกเลยว่าแม่ชีน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาอย่างเดียวเลยนะคะ น้อมนำคำสอนคืออานาปานสติมาอย่างเดียว เพราะอานาปานสติคือมีสติกับลมเนี่ยมันเป็นสมถะ พอเราสมถะเนี่ยจิตใจเราแน่วแน่ตั้งมั่นแล้วเนี่ยจากวิตกวิจารปิติสุข เอกคตาหรือเนี่ยจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยเราก็พลิกจิตสู่วิปัสสนาญาณตามดูตามรู้ตามเห็นนะคะ สภาวะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า จากปลายเท้าถึงศีรษะสำรวจสังเกตทั่วร่างกาย อันนี้แหละพระพุทธเจ้าให้มาคืออานาปานสติ และพระพุทธองค์ก็บรรลุธรรมเพราะอานาปานสตินะในคืน วันเพ็ญเดือน6เนี่ย นะวันวิสาขบูชาที่ใต้ต้นโพเนี่ยนะนี่แหละ ฉะนั้น ผู้ที่อยู่ในหัวใจของแม่ชีนะคือพระพุทธเจ้านะคะ รองลงมาคือสาวกของท่านนะคะ คือพระสารีบุตร พระสารีบุตรนี่เรา ศึกษาแล้วท่านจะเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นเลิศเลย แล้วก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะ <laughs> ไม่ค่อยเรียบร้อย แต่ว่าปัญญาเป็นเลิศรองจากพระพุทธเจ้า อันนี้แม่ชีก็น้อมนำมาเป็นกำลังใจแรงบันดาลใจได้นะคะเพราะแม่ชีก็ไม่ได้เรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ได้เรียบร้อยเหมือนผู้หญิงทั่วไปนะคะ นี่แหละค่ะ แล้ว อีกองค์หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในโลกนี้ก็คือหลวงปู่พุทธทาสนะคะ ที่แม่ชีศรัทธานะหลวงปู่พุทธทาสนี่ศรัทธานับถือในอรรถในธรรมของท่าน ถึงแม้ไม่เคยเจอ องค์เป็นๆของท่านนะคะ แต่ก็ศรัทธาในคำสอนของท่านนะคะ เราก็ศึกษามาเยอะนะคะ แล้วก็องค์ ต่อไปคือพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยนะคะ อันนี้พระอาจารย์สมภพนี่เราเคยฟังท่านตอนที่ท่านยังไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ฟังจากทำ อะไรนะคะ เรียกว่า DDTV นี่แหละนะคะนั่นนะอยู่หน้าจอทุกวันเลยเช้ามาแต่งตัวไปทำงานนี่นะ แต่งตัวไปดูทีวีไปเนี่ยดูธรรมะของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยนะคะ อันนี้มันเป็นแรงบันดาลใจนะคะ อันนี้คืออรหันต์ที่องค์เป็นๆยังอยู่นะคะ อันนี้เรามาศรัทธาท่าน และอีกองค์หนึ่งค่ะ องค์สุดท้ายที่เราอยู่ในใจของเราเสมอนะคะ คือพระอาจารย์ สิ้นคิดนะคะ หลวงตาสิ้นคิดนะ หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมเนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อันนี้นะ เราศรัทธาท่านมากเลย เพราะท่านนี่เราได้ไปกราบท่านด้วยนะคะ เราได้ไปกราบท่านด้วยนะคะ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เพราะว่าพอฟังท่านเล่าสภาวะเนี่ย มันโดนใจนะคะ เพราะว่าสภาวะที่ท่านเป็นน่ะเราเป็นมาหมดเลยนะคะ แต่ปฏิปทาของท่านเนี่ยที่ใช้ขันธ์ที่หนึ่งที่ท่านขัดเกลาอบรมเนี่ยเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะท่าน ไปถ้ำไปป่าอะไร ธุดงค์อะไรมากมาย ซึ่งเราไม่ได้ทำตรงนั้นนะคะ เราได้ฝึกปฏิบัติอยู่ในสถานที่ที่มันเป็นเขาจัดสรรให้เอื้ออำนวยนะคะ แต่เรื่องจะเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยอย่างมากแม่ชีก็เข้าป่าช้านะคะ ไปปฏิบัติในป่าช้า10 กว่าวันเนี่ยแต่ต้องมีพรรคพวกด้วยนะคะ มีคณะพระสงฆ์และก็แม่ชีอันนี้ไปได้ป่าช้าในหมู่บ้านอะไรพวกนี้แต่ว่าจะเดิน เข้าไปในป่าในถ้ำในอะไรของเหมือนหลวงตา พระสิ้นคิดนี่ไม่ได้นะคะ เพราะท่านนี่ เรา ยกให้เหนือเกล้าเลยเพราะท่านเป็นอริยะ เรายอมรับว่าท่านเป็นอริยะเกรดเอเลยนะคะ เนี่ย <laughs> ยอมรับเลยนะคะ อันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจให้เราว่าสภาวะทุกคนเนี่ยพอจึงถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันนะคะ นี่แหละค่ะ พระที่เราเคารพนับถือนะคะ ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สมเด็จพ่อพระบิดานะคะ พระสารีบุตรนะคะ หลวงปู่พุทธทาสพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยแล้วก็ พระสิ้นคิดหลวงตาสิ้นคิดนะคะ องค์นี้นะคะ นี่มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่มี ความกล้าหาญองอาจที่จะ ประเมินตัวเองได้ว่าเราปฏิบัติมาแล้วเนี่ย เราเข้าใจแล้วนะคะ เราเห็นทุกข์แล้วนะข้ามทุกข์มาได้แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ถ้าเราข้ามทุกข์ไม่ได้เราไม่กล้าจะที่จะพูดตรงนี้นะคะ จิตของเราอิสระมาก ไม่มีใครที่จะมาครอบงำไม่มีประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่จะมาครอบงำ ปัญญามันจะเกิดเองนะคะ แต่ก่อนเราก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ หลังจากที่เราปฏิบัติแล้วเกิดสภาวะนะคะ สลบแล้วสลบอีกครั้งแล้วครั้งเล่า เกิดสภาวะนิโรธะหรือนิโรธนี่นะ มันก็ทำให้จิตเราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากคนขี้กลัวนะคะ คนขี้โกรธขี้กลัวเนี่ย คนหลงงมงายใน วัฒนธรรมประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่เชื่อตามประเพณีมาเนี่ยทำให้เราเห็นนะคะ มองมุมกว้างมองทะลุไปนะคะ มองกว้างมองทะลุ เห็นอะไรทุกอย่างที่มันทะลุอ่ะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเคลือบแคลงสงสัยนะคะ ปฏิบัติไปแล้วเนี่ยสังโยชน์10มันหมดไปจากจิตจากใจเราเลยนะคะ ไม่เป็นคนโง่งมงายละ ไม่เป็นคนหลงคนเขลาละเราจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเรานะคะ กลับมาเป็นผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานได้เลยนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องเป็นอะไรเลย เราปฏิบัติมานี่เราไม่ได้ปรารถนาว่าจะเป็นโน่นเป็นนี่นะคะ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น แต่เป็นจิตอิสระจากทุกข์ จิตอิสระจากการยึดมั่นในขันธ์ห้าของเรานี่แหละ แต่ก่อนนี้เรายึดมั่นขันธ์เรานี่นะเราเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะเป็นครูนิ่งทิฏฐิมานะเยอะนะ สอนเด็กเนี่ยทิฏฐิมานะเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะครูด้วยกันหรือใครอะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่สมัยเรียนมาเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราดีเป็นคนที่ ดุนะ <laughs> เป็นคนดุเป็นคนขี้โมโหเลยนะคะ พอเรามาปฏิบัติเข้ามาปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนานะคะ ตั้งแต่ ปี55นะคะ ปี55เราพาตัวเองเข้าไปฝึก อานาปานสตินะคะ และก็วิปัสสนา นะคะ ครั้งละ10วัน10วัน10วัน จากนั้นเราก็เข้า20วันบ้าง30วันบ้างนะคะ ในคอร์สของเราที่เราปฏิบัติมา ทีนี้เรามันเห็นน่ะ มันเห็นทุกข์คือพอมันเจอทุกข์มากมายระหว่างปฏิบัติเนี่ย ทุกข์ข้างในเรานะ ทุกข์ข้างในเราจะเห็นแต่ทุกข์ข้างในเราปฏิบัติตามครูบาอาจารย์สอนเนี่ย เราตั้งใจจริงๆนะคะ เราเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย จะเจ็บปวดปวดยังไงนะ เราก็ ดูมันเฝ้าดูมันเฝ้าสังเกตมันนะคะ ดูกับมันยอมตายกับมันนะคะ แล้วก็มันก็สลบจริงๆนะคะ สลบเพราะความเจ็บปวดค่ะ สลบเพราะความบีบคั้นนะคะ จากทุกข์มากมายนะที่พระพุทธองค์บอกว่าเห็นทุกข์แล้วจึงเห็นธรรมนี่แหละ มันจริงๆเลยนะคะ พอมาปฏิบัติเนี่ยแล้วมันเห็นทุกข์จริงๆนะพอเห็นทุกข์แล้วเนี่ย พอเราสลบ นะคะ เพราะขณะสลบเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่แยกออกไปจากขันธ์ห้านะแล้วมันเห็นขันธ์ห้าทำงานนี่นะมันเห็นการเวียนว่ายตายเกิดในขันธ์ห้าเนี่ยตั้งแต่นรกขึ้นมานะคะ อยู่ในนรกอยู่ในมนุษย์ อยู่ในสวรรค์อยู่ในพรหมอรูปพรหมแล้วก็หลุดออกจาก ความเป็นเวิ้งว้างนี่นะหลุดเข้าไปสู่ สุญญตาหรือ สภาวะที่ตื่นรู้เบิกบานอยู่ตรงนั้นนะคะ มันไม่มีตัวไม่มีตนเลยนะคะ มันจะเป็นสภาวะที่ จิตของเราเนี่ยอิสระมากโล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาอยู่ตรงนั้น จะคิดจะนึกอะไรไม่ได้ เพราะมันคิดไม่ได้มัน control ตัวเองไม่ได้หรอกตรงนั้น มันมีแต่ สติสัมปชัญญะ ที่มันไม่ได้อยู่ในขันธ์ห้านะขันธ์ห้านี้ไม่สามารถที่จะไปควบคุมตรงนั้นได้ มันแยกกันทำงานนี่แหละค่ะ สิ่งที่เราเจอคือตรงนี้นะคะ เราเจอนะคะ สลบแล้วเนี่ยสลบครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกนี่สลบ หัวระเบิดตูมและสลบไปเลยทีนี้ ครั้งแรกนี้สลบแล้วไม่เห็นอะไรนะคะพอฟื้นขึ้นมาก็รู้สึกอิสระขึ้นมานะคะก็ปฏิบัติเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครั้งที่สองนี่สลบครั้งที่สองนี่มันรู้สึกมันเป็นไฮไลท์นะคะ สลบนี่มันพอดับไปเนี่ยก่อนสลบเนี่ยหูจะดับก่อนตาดับมันเห็นเรียงเลยนะพอหูดับตาดับลมหายใจหมดจากนั้นหมดความรู้สึกเลยพอหมดความรู้สึกมันจะ มืดมนอนธการอยู่ตรงนั้นพักหนึ่งจากนั้นแล้วก็มันก็จะแยกออกสติหรือจิตตัวหนึ่งเนี่ยมันจะแยกออกไปนะคะและก็เห็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวนะตรงนั้นนะมันเป็นแค่มืดโลกมืดกลมๆมืดมืดแล้วก็เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ อะไรไม่รู้ละหมุนพยายามออกจากสิ่งมืดมืดตัวนั้นนะคะมันพยายามทะยานออกจากความมืดพอมันพ้นจากความมืดเสร็จแล้วมันก็มาเจอห้วงน้ำใหญ่นะคะเจอห้วงน้ำทะเลที่ไหนไม่รู้กว้างมากเลยแล้วมันก็พยายามทะยานออกจากน้ำหมายถึงโอคะข้ามโอคะพอผ่านโอคะได้ผ่านน้ำได้มันก็จะไปเจอเมฆนะคะเมฆที่มันหนาทึบนะเป็นมวลมหาศาลก็พยายามถีบตัวเองขึ้นไปนะคะตัวนั้นนะตัวนี้มันมองเห็นเฉยๆมันไม่ได้ทำอะไรแต่เห็นตัวนี้ถีบตัวเองออกจาก ก้อนเมฆขาวๆจากนั้นก็บางลงบางลงบางลงจนหมดนะคะหมดความบางของเมฆใสๆเป็นเส้นรอยต่อจากนั้นทะลุหลุดออกไปเลยนะคะเหมือน แหวกลูกโป่งที่อยู่ในน้ำเนี่ยพอ เอาเข็มแทงหน่อยเดียวลูกโป่งก็แตกหลุดออกมาเลยจากนั้นก็ไปสู่ที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาตรงนั้นนะคะมันอิสระมากจิตอิสระมากไม่มีตัวไม่มีตนอะไรนะคะไม่เห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่เห็นท้องฟ้าแต่มันโล่งโปร่งเบาสบายตรงนั้นจริงๆเลยคิดอะไรไม่ออกหรอกตัวตนเราก็ไม่มีเหลือแค่พลังงานตรงนั้นแหละนั่นนี่คือถัดจากนั้นมาเราอิสระมากเลย จิตของเรานะเห็นมองเห็นเลยทะลุหมดเลยเห็นการเวียนว่ายตายเกิดเห็นกฎแห่งกรรมของตัวเองนะคะ มากมายเลยนะคะ อะไรอะไรทั้งหลายเราไม่สงสัยเลยนะคะในธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะลองทำดูนะคะอานาปานสติตัดภพตัดชาติตัดการเวียนว่ายตายเกิดทำให้เกิดสติปัญญาญาณสติสัมปชัญญะได้แน่นอนทำให้เราเป็นผู้ตื่นรู้เบิกบานอยู่เสมอเสมอณเวลานี้โรคภัยไข้เจ็บไม่มีเลยนะคะมีแต่โรคชรา โรคแก่ชราไปนะคะ ก็อยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆนะคะไม่คิดอนาคต นะคะไม่คิดถึงอนาคตแล้วก็ไม่โหยหาอดีตนะคะอยู่กับปัจจุบันคือลมหายใจเสมอเสมอค่ะ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ